ไป นี่ไง ตรงนี้มีห้องถัดไปอยู่ ไหนวะ
แค่แต่ดูกล้องวงจรปิดแล้วปิด
นี่เป้ยมาเป้ยมึงมากับ
แค่นั้น
นี่อ่ะ
กูแล้วกัน
เฮ้ย
มึงเดินไปเดิน
อยู่แปดอยู่แปดอยู่แปด
แล้วแปะมันคือตรงไหนอ่ะ
แปลกคือตรงไหนวะไอ้เหี้ย
อยู่กล้องแปด
กูรู้แล้วทำไมไอ้เต้ยไม่อยากเป็นคนดูกล้องไอ้เหี้ยเอ้ย
เคนไอ้เชี่ยเคนไม่อยู่กับกูด้วย
ไอ้เคนระวังกล้องแปดกล้องแปด
ทำไม
กูหันไปแล้วกูเจอ
ไหนสัตว์
ไอ้ปู
มึงก็ถอยเหี้ย
เนี่ย
ไม่ถอย
ใช่เหรอ
ไหนไหนดูใหม่ดิ
เอาติดด้วย เคนมึงมากูเคน
เนี่ยเคนอาร์เนี่ยดูกล้องแปดเนี่ยนะไม่ขยับอยู่เนี่ย
อือ
เนี่ยกล้องแปดเนี่ย
เออใช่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 
แต่เราอยู่นี่ มัน
ไหนมันอยู่ไหน
เราอยู่ไหนเราอยู่แคมป์ห้อง
อยู่ห้องนี้เราอยู่ห้องนี้เราอยู่ห้องนี้
เกิดเอ้ยไปฝั่งนี้ได้โป้ยโป้ยโป้ยตามมาโป้ยไม่ต้องกลัวเว้ย
แปด ไหนหัวห้องแปด
นี่มานี่มานี่
ห้องแปดคือห้องยาวๆเนี่ย
ชี้ชี้เหี้ยตัว
ห้องแปดห้องยาวนี้แต่เราอยู่ห้อง
ไม่
เหี้ยอะไรวะ
ไหนอยู่ห้องนี้
อันนี้คืออะไร
โหไกลอยู่ไกลอยู่
แล้วเปิดไฟไงวะ
ไกลไกล
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
เออเปิดไฟไงวะ
อุ้ยโอ้โหตกใจเฮียคือแดง
กูไม่เล่นแล้วได้ไหมไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวกูดูกล้องให้นะ
ถ่ายคืนแรกไว้คนละบาท
โอ้กูจะตายแล้ว
เคนตอนนี้กูเห็นพวกมึงอยู่ห้องสามอยู่
เอออันนี้คืออะไรอ่ะ
เออมึงคอยดูนะมีตัวอะไรมึง
ๆมันทำ
อ๋อ
รายงาน
อะไร
เฮ้ย
กู
เราน่าจะต้องหาของมาซ่อมพวกนี้
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปไหน
อ๋อ
เออหาของมาซ่อมที่มันพังๆเนี่ย
เฮ้ยมึงระวังมันไปแล้วมันไปไหนไม่รู้
ไอ้สัสเอ้ยกูกลับละไอ้เหี้ยเนี่ยทั้งวันอยู่แค่เนี้ย
แล้วกูดูกล้องจะปิดไม่ได้เลย
ต้องเอาคลิปไปลง YouTube แลนด์ ดูดิอยู่ไหน Hello
กูดูเนี่ย
อุ๊ยอยู่ห้าอยู่ห้า
เอ้าอยู่ห้าอยู่ห้า
อยู่ใกล้ใกล้ละใกล้มาละ
สามอ่ะ
มึงเตรียมปิดประตูเลยเพื่อน
ปิดประตูไงวะ
อยู่ห้าอยู่ห้า
ปิดยังไงอ่ะ
เตรียมเตรียมเตรียม
เฮ้ยมันอยู่นี่โอ้โหเอ
ห้องไห้นกล้องพังอ่ะแสดงว่ามีตัวกล้อง
ย ปิดประตูไงปิดประตูไงเหี้ยไปปิดประตู
ปิดยังไง ปิดยังไง
มันอยู่ขวามันอยู่ขวาตรงนี้
ไอ้เข้าไปไอ้ป้าเข้า
ไปสัตว์มันต้องเข้าไปเหี้ย
กูแอบเลยไอ้สัตว์
มันนี่ปะเดี๋ยวเดี๋ยว หันซ้ายหันซ้าย
ปิดประตูนี้
นี่ปะใช่นี่ไหม
แอบอยู่สามคนเลยสัตว์
ปิดไงอ่ะ ปิดยังไงอ่ะ
ตายห่า
กูมุดรูเลย
หนีมันนี่
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
กดดิมัสกดแตะแตะแตะทางนี้สิออกกล้องวงจรปิดไม่ใช่
มันอยู่ห้องนู้น เลี้ยวขวาไปเจอเลย
ไม่ใช่มันนั่งไอ้ปุ้ย ไหนวะ
ปิดประตูไงวะ
ไหนอะ
นี่เปล่า
เรารีบูททั้งหมดดิ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูปล่อยจอยแล้วไอ้เหี้ย มีคำอะไร
กูกดออกไม่ได้ กูกดออกไม่ได้ มันอยู่ยังไงมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กูหันหน้าไอ้สัตว์กูไม่ดูแล้วไอ้เหี้ยมันอยู่อันนี้ห้องเราใช่ไหม
เฮ้ยหายแล้วหายแล้ว
นี่ไงกู reboot ไงไง
ไม่เปิดเสียงวะ
เปิดปิดแล้วเนี่ย
ทำไงวะ
เปิดเสียงเปิดเสียง
มึง reboot อะไรอ่ะ
นี่มันไม่เข้าถึง signature นะเว้ย
reboot ระบบ
เฮ้ยมันเฮ้ยกูเห็นคันโยกอยู่ข้างนอกมึงเดินออกไปเปิดไป
โอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ย
แล้วคันโยกอยู่ตรงไหนวะ
กูอยาก ก่อนอื่น มึง ว่าเราช่วยกันหาไอ้ มันใกล้ขึ้นไหมวะ
เอางี้สามคนเลยไปด้วยกัน ใครหนีป๊อต
ไม่ได้นะเว้ยกูว่ามันต้องมีคนหนึ่งที่ดูอะ
มากูนำเองกูนำเอง
มาเดี๋ยวกูเสียสละด้วย
เดี๋ยวกูดูเองกูดูเองกูดูเอง
กูว่าแล้ว
โว้ยเอ้ย
ไอ้เคน
แล้วมึงจะเล่นไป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 โอเคไปไปไปแต่มึงนำนะ
ไปกู มึงเดี๋ยว
ตรงนี้อะไรอะ
ไอ้ เต้ยมึงดูห้องที่อยู่ใกล้ที่สุดก่อน
เฮ้ยไฟเปิดแล้วไฟเปิดแล้ว
เฮ้ยมันอยู่สอง
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเอ้ย
คุย
มันอยู่สองมันอยู่สองถอยถอยถอย
มันอยู่นี่ไอ้สัส
มันเดิน
กูเห็นแล้ว
มันเดินต่อหน้ากูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มันอยู่สองมันอยู่สอง
แล้วปิดประตูยังไง
ตาย
กูปิดประตูยังไง มันน้ำตากูจะไหล ซึ้งจัดเลยเกี่ยวแค่ซึ้งเกียดู
นี่เลยนี่ห้องบ้านตรงนี้นี่มันอยู่นี่
มันอยู่สอง
มันกำลังเดินมาเมื่อกี้เราก็เดินไปหามันอยู่
เดินผ่านปุ๊บแม่งก้าวขาเลยไอ้เหี้ย
ระบบกล้องปะคืออะไรวะระบบกล้อง
กูจับตาดูมันอยู่ กล้องพังแล้วมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
ใครวะ
มันจะปิดยังไงล่ะ
แล้วกูปิดประตูยังไง
ห่วยไปแล้วไอ้เหี้ยกูขอแอบมุมนี้มึงไป กูปล่อยจอยอ่ะ กูแค่ยอมรับเท่านั้น ไอ้เหี้ยไม่ทำไอ้เหี้ยอะไรเลย
ไปแล้ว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 
ไปไหนอะมันไปไหนอะ
เอางี้ให้เกิดมันบอกว่ามันอยู่กล้อง2 2 3 4กูไม่รู้หรอกอยู่ไหนแต่มันบอกว่าอยู่ใกล้แล้ว มึงก็บอกกูนะโอเคนะ มากูมาแล้วกูมาแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันอยู่หน้าห้องพ่อมึง มันอยู่นี่มันอยู่หน้าประตูนี่
ไอ้เหี้ย
ไอ้โป้ยมันอยู่หน้าประตู ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันอยู่หน้าประตู
มึงดูเลยดูเวลาตายเนี่ยของจำเรา เลยจะหลบหลัง
มันอยู่หน้าประตูไอ้เหี้ย
โอ้มึง
เอามันหายแล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้กูเห็นแม่งอ้าปากอย่างนี้เลย
เออกูเห็นอยู่
เป็นหมา
แล้วตอนนี้มันไปไหน
กูไม่ได้เล่นแล้วเนี่ย
กูวางได้ไหม
อยู่สี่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 ไกลแล้วไกลแล้ว
มันอยู่หน้าห้องไอ้เหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอยู่ไกลแล้ว
รีบูตก่อนไอ้เหี้ย reboot เลย
นี่เราต้องทำอะไรสักอย่างเว้ยมันเกมไม่จบนะเว้ย
อยู่สี่
นี่กูกำลังไอ้นี่อยู่มันเห็นไหมว่ามันมีข้อผิดพลาดอ่ะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมัน
อยู่ไหน อยู่ห้องไหน
มาแล้วนี่มึงเห็นมันอยู่หน้าห้องแล้ว เห็นไหมมึงเห็นไหมเห็นหน้าต่างไหม
โอ
โอ้ย้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมองหน้ามันดิมองหน้าเหรอ
จ้องไว้จ้องไว้จ้องไว้จ้องมันไว้
ไอ้เหี้ยกูมองหน้ามันเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย
จ้องไว้จ้องไว้
มองคุยอะไร มองคุยอะไร
เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
เหี้ยมองเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยมันมาไอ้เหี้ย
เหี้ย
ไอ้สัสไอ้สัส
มันเดินมา
พ่อมึงไอ้สัส
มันเดินมามันเดินมา
เหี
เหี้ย้
ย มันอยู่หน้าประตู ให้กูทำไงกูปิดไม่เป็น
อ้าย
เช้าแล้วห่วย
เอ้า
yes
ดูวิธีไหมว่า
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยกูเปิดโทรศัพท์ดูก่อน
เออ